ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ วันนี้ก็ ยี่สิบหก กันยา หกเจ็ด นะครับ ตอนนี้ สิบโมงสิบห้า นาทีนะครับ ก็สายๆนะครับ ก็มาสรุปผลการแข่งขันเมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็ <coughs> คู่ที่น่าสนใจในค่ำคืนวันนี้นะครับ พร้อมอัปเดตราคา แล้วก็สถานการณ์ล่าสุดว่างั้นนะครับ ทีนี้เมื่อคืนนี้โดนอีกแล้วครับ <laughs> ในลาลิก้าสเปนนี่โดนอีกแล้วครับ ไม่ว่าจะจับคู่ไหนนะครับ ลาลิก้าสเปนเมื่อคืนเนี่ยสองคู่นะครับสองคู่ คู่ที่ผมเลือกมาวิเคราะห์หน้าช่องคือคู่คิโรนานะครับ คิโรนาบุกอยู่ข้างเดียวครับ เปอร์เซ็นต์เนี่ยเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะในการครองบอลแล้วก็โอกาสยิงก็มโหฬารเลย ก็พี่ท่านก็ยิงนกตกปลาไปเรื่อยนะครับ สุดท้ายเนี่ยเสมอ ศูนย์ศูนย์ ไม่รู้จะว่าไงครับคิโรนานะครับ ในขณะที่คู่ของบาร์เซโลนานะครับ ก็ใบสั่งมาเลยครับนะให้ชนะได้แต่ก็ชนะไม่ขาดนะครับบาร์เซโลนาเอาชนะลองบวยได้แค่ หนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วไอ้ลูกหนึ่งเนี่ยยิงตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วนะครับเพราะงั้นเนี่ยเมื่อวานนี้บอลต่อในลาลิกาสเปนตายคู่เลยแพ็คคู่เลยนะครับ ทีนี้ในคาราบาวคัพอังกฤษนะครับ ก็เรียกว่าสกอร์ที่ออกมาท่านที่ไปลองก็โดนครับนะทั้งๆที่เมื่อวันก่อนเนี่ยบอลต่อเนี่ยไม่มาไม่มานะเมื่อแต่เมื่อคืนเนี่ยทั้งอาร์เซนอลทั้งลิเวอร์พูลเนี่ยก็ไล่ถล่มคู่แข่งด้วยสกอร์เดียวกันนะครับอาร์เซนอลเนี่ยถล่มโบตันไป ห้าหนึ่ง นะครับลิเวอร์พูลเนี่ยถล่มเวสต์แฮม ห้าหนึ่ง ทั้งๆที่ครึ่งแรก หนึ่งหนึ่ง นะครับก็เรียบร้อยนะครับทีเนี้ยผมเก็บตกไอ้สองคู่นี้มาให้ดูนะครับก็คือคู่ลิเวอร์นะครับคู่ลิเวอร์เนี่ยการจัด สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงลงมาเนี่ยมันก็ผสมผสานนักเตะนั่นแหละนะครับแต่ว่าดูดีอ่ะนะเพราะว่าตัวแต่ละตัวเนี่ยดูเอนโดก็ได้ลงนะครับโจโกเมสก็ได้ลงนะครับเคอร์ติสโจนเฟเดริโกเคียซ่านี่ก็ได้ลงนะตัวใหม่ใช่ไหมดิเอโก้โจต้าโกดี้กักโปนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยยังเปลี่ยนโมฮัมเหม็ดซาร่าลงมายิงอีก <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยคนทำสกอร์เนี่ยโจต้าเนี่ยสองลูกนะครับโจต้าสองลูกโมฮัมเหม็ดซาร่าโกดี้กักโปนี่ก็สองลูกนะครับอืมโอ้โหเละนะครับในขณะที่ของอาร์เซนอลเนี่ยก็จัดตัวเนี่ยต้องบอกว่าก็ผสมผสานนะจะมาว่าเราไม่ผสมผสานก็ไม่ได้แต่ว่าตัวหลักๆสินะครับมีจอร์จินโญ่อย่างเงี้ยดีแคนไลซ์อย่างเงี้ยบูกาโยซาก้าอย่างเงี้ยกาเบรียลเชซุสลาฮิมสตีลิงเนี่ยแค่พวกเนี้ยก็ไล่ยำโบตันทีมระดับล่างๆได้อยู่แล้วครับไม่ต้องถึงสิบเอ็ดตัวนะครับเพราะงั้นถามว่า จุดตัดสินในฟุตบอลถ้วยเนี่ย แล้วก็ฟุตบอลที่แบบว่า มีนัดสำคัญในกลางสัปดาห์อะไรอย่างเงี้ย มันจึงสำคัญนะ ตอนที่เขายื่นยื่น แผนการเล่นแล้วก็รายชื่อนักเตะ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงอ่ะ คือถ้าเห็นอย่างเงี้ย ถ้าเห็นอย่างเงี้ย ก็ต้องกัดฟันอยู่อาร์เซนอลกับลิเวอร์แหละ เพราะตัวที่ส่งลงเนี่ย บางทีเนี่ยมันมันมันเด็กทั้งสิบ สิบกว่าตัวเลยนะ แต่อันเนี้ย คือตัวจริงตัวที่แบบศักยภาพมันเหนือกว่าอย่างคู่ ลิเวอร์เนี่ยเอออาจจะเก่งๆเวสต์แฮมหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นคู่ของอาร์เซนอลน่ะ ผมมองว่า โอ้โห เจอทีมโบตันอย่างเงี้ย แต่พี่ท่านส่งตัว แต่ละตัวเนี่ยลง เออมันแปลกตรงนึงที่ไอไอบูกาโยซาก้ามันยิงไม่ได้แค่นั้นแหละนะครับ อืม นอกนั้นเนี่ยก็ถือว่า ดูเด ไคฮาแวร์ตเปลี่ยนลงมาก็ยิงอีกนะ ลาฮิมสเตอร์ลิงอย่างเงี้ยนะครับ เอ่อมีไอตัวเนี้ยมันคือผมไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้อาร์เซนอลด้วยสิ อีธาน อีธานอะไรเนี่ยนะครับ ยิงสองลูกนะเนี่ย อืม คาราฟิโอลี่ใบเหลือง ดีแคนสไลด์ก็ยิงนะครับ นี่แหละนะครับ มันค่อนข้างสำคัญนะ อืม ทีนี้เราไปดูผลอื่นกันต่อนะครับ ในยูโรปาลีกนะครับยูโรปาลีกเนี่ยก็ต้องบอกว่า อืมผมยังไม่ได้ไปดูในรายละเอียดว่าเขาแบ่งกลุ่มหรือเขาทำเป็นลีกเหมือนในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแบบใหม่เนาะ อันนี้ก็เอาผลไปก่อนเดี๋ยวรายละเอียดผมไปเก็บมาแล้วเดี๋ยวผมไป คุยในคุยกับน้าให้ฟังกันแล้วกันนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับอักมาเนี่ยก็เฉือนเอาชนะเอลฟ์บอกไป สามสอง นะครับ ปอโต้เสร็จเลยเห็นไหมบุกไปแพ้โบโดกิมนะครับสองประตูต่อสามนะครับ ในขณะที่คู่ที่น่าผิดหวังที่สุดคงไม่พ้น แฟนผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เล่นในโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับแต่ทำได้แค่เสมอกับ เอฟ ซี ทเวนเต้จากฮอลแลนด์ไป หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ครึ่งแรกนำ หนึ่งศูนย์ เนี่ยก็คิดว่าน่าจะมาครึ่งหลังอีกสักเม็ดหนึ่งใช่ไหมได้สักครึ่งหนึ่งแต่ว่า มันตรงกันข้ามครับ <laughs> กลายเป็นทีมเยือนตีเสมอซะงั้นนะครับ แล้วก็นีสนะครับเสมอกับเรียลโซเซดัดไป หนึ่งหนึ่ง นะครับ คู่ที่มองว่ามัน เอ่อเล่นได้เหนือเหนือเกินก็คือลาซิโอนะครับลาซิโอเนี่ยบุกไปเยือนดินาโมเคียฟเนี่ย ต่อครึ่งลูกวัดใจเนี่ยปรากฏว่าลาซิโอเนี่ยนำนำตั้งแต่ครึ่งแรกเลยครับ สามศูนย์ กินนิ่มเลยอ่ะ ตอนนี้ก็ดูเหมือนดินาโมเคียฟจะไม่ค่อยเหลือ ลวดลายอะไรแล้วนะครับเป็นทีมแบบ ไม่น่าไปไปจับเลย <laughs> นะ มิดทิแลนด์นะครับเสมอกับฮอฟเฟนไฮม์ไป หนึ่งหนึ่ง นะครับ กาลาตาสลายนะครับก็สามารถเอาชนะ พี เอ แอล เค ซาโลนิก้าไป สามหนึ่ง อันเดอร์เลชเฉือนเอาชนะเฟเรนวาลอส สองหนึ่ง นะครับแล้วก็สลาเวียปาร์คยังคงแข็งแกร่งครับแม้จะเล่นเป็นทีมเยือนเนี่ย ก็บุกไปเอาชนะลูโดโกเรตเลดการ์ดไปถึงสองประตูต่อศูนย์นะครับ ในยูโรป้าเนี่ยถ้าผมจับผมโดนเลย <laughs> คือถ้าจับอ่ะเพื่อนๆก็ดูความน่าจะเป็นเนี่ย ดีนาโมเคียฟกับลูโดโกเรตเนี่ยอย่างน้อยๆต้องมาตัวหนึ่งแต่ปรากฏว่าตายคู่เลยแล้วตายแบบไม่ได้ลุ้นด้วยนะครับ เออตายแบบตายแบบสนิทเลยนะครับคู่แมนยูคงไม่จับอยู่แล้วแหละเพราะว่า ด้วยราคากับฟอร์มเนี่ยมันมันแพงอ่ะนะมันแพง ทีนี้ ไปดูในศึกโคปาอิตาเลียของอิตาลีนะครับ โคปาอิตาเลียก็ปิซ่าครับแพ้ต่อเชเชนาไป ศูนย์หนึ่ง นะครับ อูดิเนเซ่ครับบอลที่ต่อแรงเห็นไหม เอ่อตอนราคาตอนเช้าที่เราคุยกันเนี่ยลูกควบนะ ก็ทำได้นะชนะ สามหนึ่ง เห็นไหมอูดินี่มันเป็นบอลแบบบอลได้ใจอ่ะบอลฮึกเหิมแล้วนะครับ เล่นยังไงก็ทีนี้ราคาเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยครับหน้าปอเนี่ยน่าจะหายากแล้วนะครับคือต่อแบบต้องมีแบบครึ่งลูกครึ่งควบลูกลูกแล้วนะสำหรับอูดิเนี่ย เอ่อเจนัวนะครับเจนัวทำได้แค่เสมอกับลาซามซามโดเรียไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ในศึกสวีเดนออลสเวคานนะครับเยอร์กาเดนนะครับก็เฉือนเอาชนะบอมมาปอสกาน่าไป สองหนึ่ง เอ ไอ เค โซน่านะครับบุกไปชนะซีริอุส หนึ่งศูนย์ มอลบี้เสมอกับวานาโมไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ในออสเตรียบุนเดสลีกาว่าแล้วนะครับสตวมการ์ดนะครับบุกไปทำได้แค่เสมอกับออสเตรียเวียนนาไปสองประตูต่อสองนะครับโดยทีมเยือนสตวมการ์ดนี่โดนสองแดงครับนะ โปแลนด์ดิวิชั่นหนึ่งนะครับ จากเกียโรเนียนะครับก็บุกไปเอาชนะมอเตอร์ลูบินไป สองศูนย์ ไอซ์แลนด์พรีเมียร์นะครับ เค เอ อะคูลิลี่ครับก็เสมอกับทีมเยือนอย่างโคปเปอร์โวกครับโอ้โหสามประตูต่อสามครับ แล้วก็จ่าฝูงอย่างไวกิงเกอร์เรียยาวิกครับก็ถล่มเอาชนะฮาฟนับยอดูไป สามศูนย์ นะครับ ในในค่ำคืนวันนี้นะครับ ยูโรปาลีกยังคงเตะอย่างต่อเนื่องครับแล้วก็แบ่งเป็นสองช่วงเวลาเหมือนเดิมครับ คือในรอบ ห้าทุ่มสี่สิบห้า กับรอบตีสองนะครับ ห้าทุ่มสี่สิบห้า เนี่ยสองคู่นะครับ แล้วก็ในรอบตีสองอีกเจ็ดคู่นะครับมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ในรอบ ห้าทุ่มสี่สิบห้า ครับเมาโม่นะครับ ก็เล่นในบ้านเป็นต่อกาลาสโกเรนเจอร์หน้าปอปานะครับ เฟเนบาเช่ครับของโจเซ่มูรินโญ่ครับเล่นในลังเนี่ย เป็นต่อเซงกินลุตนะครับหนึ่งลูกนะครับ รอบตีสองนะครับไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับเล่นในบ้านเจอกับคาราบักเนี่ย ต่อถึงสองลูกควบสองลูกครึ่งครับโอ้โหมโหฬารมาก หมาป่า เอ เอส โรม่าครับเล่นในบ้านเป็นต่อ แอตเลติกบินเบาจากสเปนเนี่ยครึ่งลูกนะครับ โอลิมปิกลียงครับเล่นในบ้านเนี่ยเป็นต่อโอลิมเปียกอสจากกรีซเนี่ยครึ่งลูก อาแจ็คอัมสเตอร์ดัมนะครับเล่นในลังครับเป็นต่อเบซิกตัสครึ่งลูก ไอแท็กแฟรงก์เฟิร์ตครับโอ้โหต่อแพงมากครับเล่นในบ้านเนี่ยเป็นต่อวิกตอเรียเพาเซนเนี่ยลูกครึ่งนะ ไหลไหลขึ้นอย่างเดียวครับเปิดมาเนี่ยลูกหนึ่งมาเป็นลูกควบตอนนี้ลูกครึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ บาก้านะครับเล่นในบ้านเป็นต่อมัคคาบี้เทวาวีฟเนี่ยลูกควบลูกครึ่งนะสเตวาบูคาเลสนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อลิกาสครึ่งควบลูกนะครับ ลาลิก้าสเปนมาอีกแล้วโอ้โหเราบาดเจ็บมากเลยนะครับค่ำคืนวันนี้มีสามคู่นะครับมีสามคู่หกทุ่มสองคู่ตีสองหนึ่งคู่นะครับ ในรอบหกทุ่มนะครับ เบียริวนะครับจะบุกไปต่อเอสปันยอนไอ้นกแก้วครับครึ่งลูกนะครับ เรียวเบติสนะครับจะบุกไปต่อทีมบ๊วยอย่างลาสพามัดแค่หน้าปอปานะครับ แล้วก็รอบตีสองเนี่ยตามหมีแอตเลติโกมาดริดนะครับ จะบุกไปต่อเซลตาบิโก้ครึ่งลูกนะครับโอ้โห วันนี้ทีมเยือนเหมาต่อหมดเลยครับ มาไม่หมดหรอก <laughs> ดูทรงแล้ว เอ่อ คู่ที่มันน่ากลัวทุกคู่เลยเพราะว่า โดยเฉพาะไอ้เรียวเบติสกับแอตมาดริดนะผมดูว่ามัน อย่างเรียวเบติสเนี่ยบุกไป ไปต่อบวยแค่หน้าปอทั้งทั้งโอ้โหเปิดมาราคาเสมอด้วยนะ แล้วไหลก็ไหลไม่ขาดไหลมาแค่หน้าปอนะครับ ในขณะที่ตามีแอตมาดริดเนี่ยไปต่อ ไปเยือนเซลตาแล้วไปต่อวัดใจเนี่ยมันก็นะหวาดเสียวอยู่นะครับ ในโคปาอิตาเลียนะครับห้าทุ่มครึ่งเนี่ยมอนซ่าเล่นในบ้านเป็นต่อเบชชาครึ่งลูก แล้วก็ตีสองนะครับ นาโปลีเล่นในบ้านเป็นต่อปาเลโมเนี่ยลูกครึ่งควบสองนะครับ สวีเดนออสเวคานเตะพร้อมกันสามคู่หกทุ่มนะครับ ฮามาบี้เล่นในบ้านเป็นต่อฮักเคนหน้าปอปา วัสเทลาสเล่นในบ้านเป็นต่อโกเทนเบิร์กปอปานะครับ แล้วก็คามานะครับบุกไปต่อฮามสตัดปอปาเหมือนกันนะครับ เบลเยียมโปรลีกนะครับสามทุ่มเนี่ย เค เอ เอ เกนนะครับจะบุกไปต่อเคอร์เคิลบูธนะครับหน้าปอปาแล้วก็ ออสเตรียบุนเดสลีกาทุ่มครึ่งนะครับ ฮาร์ดเบิร์กเล่นในบ้านเป็นต่อ วัตเทนนะครับครึ่งลูกนะครับเดนมาร์กครับมีคู่เดียวหกทุ่มนะครับ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนจะบุกไปต่อ เฮอร์ฟอสโคเก้สองลูกครับ บอลถ้วยนี่ลิจะบุกมาต่อขนาดนี้เลยเลย <laughs> ครับนี่ก็คือ ราคาของค่ำคืนวันนี้นะครับล่าสุดเป็นแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันในรอบค่ำทีเดียวเลยนะครับในเรื่องของกระแสนะครับกระแสว่า อยู่ที่ข้างไหนเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ราคาล่าสุดณตอนนั้นนะครับรวมถึงวิเคราะห์หน้าช่องหนึ่งคู่นะครับ ก็ช่วงนี้ต้องบอกว่า บางท่านบอกว่าน้า ผมสวนน้าตลอดช่วงนี้เอาแล้วแต่ท่านเลยครับแล้วแต่ท่านเลยครับจังหวะ มันอยู่ที่จังหวะจริงๆนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับยังไงก็ เข้ามารับชมรับฟังแล้วฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับส่วนที่ท่านไหนอยากจะสนับสนุนกันนะครับผ่านการสมัครสมาชิกเพื่อรับทัศนะแล้วก็ข้อมูลต่างๆนะครับ ส่งตรงถึงไลน์ส่วนตัวของท่านก็สามารถแอดไลน์มาสมัครกันได้ที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ ทีเด็ดน้ามูนะครับ ที ดี อี ดี เอ็น เอ เอ็ม โอ โอ นะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันครับสวัสดีครับ